กรี๊ดเยอะๆ เราก็เอ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่า พอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย ก็ฝากแฟนคลับพี่แจม เอ็นดูหนูด้วยนะคะเหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท้ อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน มูจนไม่มูแล้ว วันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง พระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้คู่เขาหาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน
ไม่แบ่งเหรอ
เคยแบ่งแล้วไม่ work ขอใช้เองก่อน
เป็นอีกหนึ่งสาวกตัญญูที่ทำงานหาเงินเก่งมากๆ แต่นางเอกสาวเบส รักษ์วนีย์ คำสิงห์ กลับไม่สมหวังในเรื่องความรักเอาซะเลย ทั้งนี้เจ้าตัวได้เปิดใจหลังมาร่วมงานวันสนั่นจอ Mid Year Line Up ว่ายังอยากมีแฟน เพราะอยากมีคนให้กำลังใจตอนทำงาน แล้วหยอดมุกฮ่าๆว่าโชคดีนะเนี่ย ที่ได้เป็นนางเอกช่องวัน เพราะมีแต่พระเอกหล่อๆจากนั้นยังได้อัปเดตงานว่ากำลังจะมีละครเรื่องตามหารักที่เธอลืม คู่กับพระเอกหนุ่มแจมรชตะ งานนี้สาวเบสรีบอ้อนแฟนคลับของหนุ่มแจมให้ช่วยเอ็นดูเธอด้วย พร้อมเผยว่าชีวิตจริงก็ตามหารักแท้อยู่เช่นกัน ส่วนจะเข็ดกับความรักหรือไม่ หรือถ้ามีแฟนใหม่แล้วจะเปย์แฟนเหมือนที่ผ่านมาหรือเปล่า ต้องตามไปฟังสาวเบสเล่าให้ฟังดีกว่าค่ะ
ตามหารักที่เธอลืม ก็เป็นเกียรติมากที่ได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าแฟนคลับเขาเยอะมาก ที่แบบเปิด teaser มาปุ๊บแล้วคนกรี๊ดเยอะๆ เราก็เอ้ยเขากรี๊ดเราหรือเปล่า พอออกไปปุ๊บโหป้ายแจมเต็มเลย อันนี้ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่เราได้เล่นกับพี่แจม เพราะว่าเวลาเราเดินด้วยกันเนี่ย เราก็จะได้เสียงกรี๊ดไปด้วย ก็ฝากแฟนคลับพี่แจมเอ็นดูหนูด้วยนะคะ
แต่หลังกล้องคือแกล้ง
แกล้งพี่แจม
ฉ่ำนะคะ
รู้ได้ยังไงยังไม่ยังไม่เคยไปเบื้องหลังเลย ไม่เคยแกล้ง หนูกับพี่แจมเมาส์มอยอย่างเดียว เมาส์มอยชาวบ้านอย่างเดียว ไม่เคยแกล้งกัน
ใครตามหาใครลืมอ่ะเรื่องเนี้ย
เออนั่นน่ะสิหนูก็ยังไม่เข้าใจกับการ
ตามหา
ตามหารัก
จริงๆอะเรื่องที่แล้วอะคือหนูตามหาแม่นุ้ย แต่ว่าเรื่องเนี้ยคือเราไม่ได้ตามหา เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าใครคือพ่อคือแม่เรา แต่เราเป็นแบบว่าตามหาว่าความจริงมันคืออะไรกันนะ ทำไมพ่อกับแม่เราถึงเลิกกัน ทำไมเราถึงอยู่กับยาย ทำไมเราถึงอยู่ติดเกาะ ทำไมเราต้องมาเจอพระเอก โอ้ทำไมทำไม แล้วทำไมหนูจะต้องเล่าเรื่องอะไรขนาดนี้
ไม่
ดราม่าค่ะ แต่เล่าให้มันตลกเล่าให้มันน่าดูเฉย
เรา inner กันตามหาตลอดเลย
ๆใช่ ก็เหมือนชีวิตจริงไปเลย ตามหารักแท้ ตามหารักแท้ ถ้าเจอจะอยู่กับพี่ได้ถึงดึกขนาดนี้หรอคะ ถ้าเจออาจจะต้องรีบกลับบ้านหรือเปล่า ฮะอะไรนะ เริ่มเบลอแล้ว
ที่ยังไม่ได้เจอรักแท้เพราะอะไรคิดว่าคิดว่าเพราะอะไร
เพราะว่าตอนนี้เราโฟกัสที่เงินแล้วก็งาน นี่คือเชียร์มวยปะเนี่ย
เดี๋ยวก่อน
เออ
อันนี้มันตอบตามสูตรหรือเปล่าเออตามสูตรดาราวะเนี่ย
สุดดาราหรือเปล่า
เฮ้ยเนี่ยเราก็อย่ามารู้เยอะสิ ก็ให้หนูเป็นดาราหน่อย
โอเคโอเคโอเค
เออแล้วตอบตามความจริงมันก็จะอยู่ไม่ได้อีก มันก็จะโดนทัวร์นู้นทัวร์นี่มาลงอีก
ตอบเป็นดาราตอบเป็นดาราดีละ
เราก็เออให้รถทัวร์ไปที่อื่นบ้าง แล้วก็ตอบดาราหน่อย
โสดโสดนานแค่ไหนแล้วคะเนี่ย
สองปี อุ้ยมีคนจำได้ด้วย สองปีกว่าถูกต้องค่ะ อุ้ยพี่นี่ เอฟ ซี แล้วเนี่ย
รักแท้
ปีนี้คือแบบยังไงคะเราแบบหัวใจมันว่างตลอดเลยเหรอหรือมันมีเข้ามาแต่มันแบบ
ตลอด อะคนคุยมันมีไหมเนาะ
เออ
ก็คุยกับพ่อกับแม่ คุยกับน้องชาย นี่คุยกับพี่ๆ คุยกับพี่ๆช่องวันที่น่ารัก คุยกับพี่ๆนักข่าว ตอบไม่ได้สาระเลยนะ
สองปีที่ผ่านมามันยังไงบ้าง
ไม่มีเลยค่ะ
ไม่มีเลยค่ะรักแท้มันหน้าตาเป็นไง
รักแท้นั่นน่ะสิ ก็เลยต้องมาเล่นเรื่องตามหาเนี่ยไง เพราะเราก็ไม่รู้ว่ารักแท้หน้าตาเป็นไง เราก็เลยได้เล่นแต่ตามหาตามหา
อ่ะแล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ยี่สิบห้าค่ะ
อ้าวครบอย่างที่บอกแล้วนี่
อุ้ย
เอ๊ะ
เอ๊ะ
หนูเคยพูดเหรอคะ
หนูเคยพูดว่าอายุยี่สิบห้าจะเปิดตัวแฟนเออ
สามสิบห้าหรือเปล่าฟังผิด
เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวไปดูฟุตเดี๋ยวก็รู้
ใช่ คือบางทีอ่ะ วันนี้เราพูดอย่างหนึ่ง
เออ
พรุ่งนี้เราก็อาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได้
เออ
อาทิตย์หน้าเราอาจจะพูดอย่างหนึ่งก็ได
อ๋อ
้ เออ คือขนาดความรักใจเรามันยังเปลี่ยนกันได้เลย เรื่องของการตอบพี่ๆนักข่าววันนี้มันก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
มันก็เปลี่ยนได้
พรุ่งนี้ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่ง
โอ้
ใจเราเปลี่ยนก่อนหรือว่า
ดูเพื่อความบันเทิง อย่าคิดเยอะ
จริงๆเราอยากมีแฟนไหมคะ
อยากมีสิคะ
อ้าว
อยากมีอยู่แล้วแฟนอ่ะ ไม่มีใครแบบให้กำลังใจเลยตอนทำงาน
เออ
คือมูจนไม่มูแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าไปหาหมอดูที่ไหนหรือไปมูที่ไหนเขาก็บอกว่าเนี่ย อีกสองเดือน
เจอ
เนี่ย อีกสามเดือนจะมี
อ๋อ
ผ่านมาสองปีกว่า คุณหมอคะ
ก็ยังยืนอยู่ตรงนี้
ไหนเอ่ยอย่างเงี้ย
สำนักไหนเนี่ยหมอ
สำนักไหนเนี่ย เนี่ยดูเลยนะ ถ้าเข้ามาเป็นแบบทรงแบบสะอาดสะอาด เป็นผู้ชายเรียบร้อย เป็นผู้ชายแบบเอ้ยแกลมแกลมหน่อยเนี่ย ใช่เนื้อคู่แน่
เจอยัง
สองปีแล้วค่ะ ก็ยังโสดอยู่
มีเข้าเขาไหมเข้าเขาไหมแบบที่เขาบอกไหม
ไม่มีอะไรนะหรอกถาม
มีไม่เดินผ่านแบบว่าสะอาดสะอาดทรงสุภาพเรียบร้อย
วันนี้เนี่ย วันนี้เดินผ่านสะอาดเต็มเลย
เออ
แล้วยังไงล่ะ
เดินผ่านเจอกี่คนนะคะที่เป็นแบบเนี้ย
เป็นร้อยวันนี้เป็นร้อย
มองทุกคนค่ะไม่ต้องห่วง คนนี้ก็หล่อ อุ้ยเรื่องนี้หล่อ เรื่องนี้หล่อ ติ๊กไว้แล้ว ติ๊กไว้แล้ว
ไปด้วย
เยอะมาก พระเอกช่องวันมีแต่หล่อๆเท่านั้นเลยค่ะ วาสนาเราเนาะได้มาเป็นนางเอกเบอร์เราได้เปรียบ
หรือว่าถ้าเกิดเจอคนที่ชอบเราจะไปจีบเลยไหม
ไม่จีบก่อน
ต้องรอเขามาจีบ
ไม่ใช่อะไร เดี๋ยวเขาไม่ชอบเรา มันหน้าแตก
แต่เราจะไปอยู่
เวลามันหน้าแตกมันอายเขานะ
ไปอยู่จุดที่จะให้ค
เราจะทำไงให้เขาจีบอะพี่ๆต้องช่วย
สวยต้อง
ก็ช่วยช่วยกันแชร์ว่าจีบได้
เราต้องสวยเราใช้ความสวยเป็นประโยชน์
ไม่เราสวยเราสวยไงเราสวย
ค่ะจีบเธอใช่ค่ะ
เออจีบเธอหาเงินเก่งด้วย
ใช่ หาเงินเก่งแต่ขอใช้เองก่อน เศรษฐกิจไม่ค่อยดีตอนนี้
ไม่แบ่งเหรอ
เออเคยแบ่งแล้วไม่ work
อุ้ย
ขอใช้เองก่อน ขอใช้เอง อุ้ย
เอาแสดงว่าหลังจากนี้เราจะไม่เปย์ผู้ชายไม่เปย์แฟนแล้วถูกไหม
ทำไมทุกคนวากแรงขนาดนั้น หนูก็ไม่เปย์ใครอยู่แล้ว อะไรที่ผ่านมาแล้วก็อย่างที่บอก วันเมื่อวันอดีตมันก็จะไม่เหมือนปัจจุบัน ปัจจุบันมันก็จะไม่เหมือนอนาคต ดูเพื่อความบันเทิงค่ะ
ทุกวันนี้เออเปย์ใครทุกวันนี้เปย์ตัวเอง
ใช่ ทุกวันนี้เปย์น้องชายไง อ่ะเราเข้าเรื่องมีสาระดีกว่า
พอล่าสุดก็คือ
อ่ะ
ซื้อรถ
อ่าเรื่องอะไรอย่างนี้มันมีสาระ
ซื้อรถให้น้อง
เขาเรื่องเขาเรื่องซื้อรถให้น้อง อ่าค่ะ เป็นรถที่เขาอยากได้เพราะว่าปีนี้เขาสิบแปดปี เขาก็บอกว่าของขวัญวันเกิดเขาขอรถ เราก็เลยซื้อรถให้เขาค่ะ
มีข้อตกลงกับน้องนะว่า
ไม่ตกลงเพราะว่าเดี๋ยวก็แอบอยู่ดี
อ๋อ
ใช่เด็กถ้าเราไปห้ามเขาจะแอบ เราก็ให้เขาทำแบบโจ่งแจ้งมาเลย เธอคิดว่าเธอเจ๋งเหรอไหนฉันอยากดูอย่างเงี้ย
โอ้โห feel ท้าทายเหรอ
นะใช่
Gen Z ต้องแบบ ท้าทาย
Gen Z ต้องท้าทาย Gen Z ว่า โอ๊ยแค่นี้เอง แต่ก่อนพี่มากกว่านี้อีก
เออ
ขิงขิงมาเลย
เราเราเคยผ่านมาแล้วเราเคยผ่าน
เราเคยผ่านมาแล้ว โอ๊ยแบบจีบทรงจีบสาวอกหัก โอ๊ยแต่ก่อนพี่อกหักกว่านี้อีก โอ๊ยให้เปย์ผู้หญิง โอ๊ยพี่เปย์ผู้ชายกว่านี้อีก เราเราขิงเลย
ไม่พอได้ข่าวคือไปแชร์ประสบการณ์การเปย์มา
น้องๆอย่าเอาพี่เป็นแบบอย่างนะ คือที่พี่พูดอะความบันเทิง พี่อยากได้มีม พี่อยากแบบว่าได้ยอดวิวให้พี่นักข่าว
อ่ะแล้วมันไม่ใช่เรื่องจริงเหรอ
ในความจริงแล้วว่าผู้หญิงทุกคนที่ติดตามพี่เบสอยู่ เราเอาเงินนำทาง เราอยากข้างรัก จนให้ผู้ชายนะคะ ดูพี่เป็นตัวอย่าง ใช่
คือพี่มีประสบการณ์
พี่ประสบอ่านน้อง search Google ก็เจอ ตอนเนี้ยคืออยากรู้ว่าพี่อะชีวิตเป็นยังไงทำไมถึงออกมาสอน search Google เลย
ข่าวข่าว
หนึ่งสองสามสี่
ข่าวไหนในอดีตเราถ้าถ้าขอ Google ลบได้อยากลบข่าวไหนออก
อ่ะ เดี๋ยวคุยกับ Google ให้
ไม่ให้ลบค่ะ
Chat จี พีที
ไม่ต้องลบค่ะ
ไป
ไม่ต้องลบค่ะ
เออ
นอกจากเราจะได้ตาตึงแล้ว
เออ
ผู้ชายเหล่านั้นก็จะตาตึงไว้ด้วยเหมือนกันว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนให้เธอได้ขนาดนี้แล้วนะ ให้มันเตือนสติเรา แล้วก็สอนน้องๆ Gen Z
เออ
แล้วก็ตอกย้ำผู้ชายด้วยว่าไม่หาไม่ได้แล้วแบบเนี้ย
เราจะเราอยากเป็นตำนานเรื่องนี้ถูกไหม
หนูก็ตำนานอยู่แล้ว พี่ๆยกหนูเป็นตำนานอยู่แล้ว หนูรู้ หนูมายืนตรงเนี้ยหนูก็รู้ว่าพี่ถามเรื่องอะไร ถึงว่าจะเลิกเปย์ไหม มันก็เป็นเรื่องของอนาคต ถ้าวันนี้บอกเลิกเปย์เอ๊ะ ถ้าพรุ่งนี้มีแฟนใหม่แล้วไงล่ะ
นี่มองหน้าแม่แม่ยืนมองอยู่ตรงนั้น
ไม่ตอบดีกว่า นี่ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราก่อน
เออ
เพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดี
อันนี้อยู่ในงาน happy ดีเนาะเดินไปไหน
อยากถามอะไร
เดินไปไหนมาไหนมัน
เอางี้
อยากถามอะไร
happy ใช่ไหม
ขออนุญาตถามได้เจอกับตอตอไหมตรงๆไหม
ไม่น่ารักเลยนะไปถามผู้ชายอะ ทำไม โยนให้แต่ผู้หญิงอ่ะ
ไม่ก็ถึงถามว่าแบบว่า เวลาเดินวันเนี้ยเออวันเนี้ย
เวลาเดินเจอ
ไม่น่ารักเลยเนี่ย ให้แต่ผู้หญิงตอบไม่ถามผู้ชายเลย ประชาชนดูสิคะ ฟ้องชาวเน็ตได้ไหมเนี่ย ชาวเน็ตคะ หนูพูดอะไรได้ไหมคะเนี่ย ชาวเน็ตคะ เราเปลี่ยนเรื่องดีกว่า
เออตอนนี้ก็คือทำงานหาเงินเนาะ
ทำงานหาเงินค่ะ
เออ